มีแจเข้าบ้านด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะไม่มีกุญแจกลับบ้านนะครับเรากุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มารับไปนะครับ
ถั่วงอกนี่ลวกทีละกี่ขีดนะเนี่ย
มีอะไรประชาสัมพันธ์เข้ามาที่กองอำนวยการ
แล้วแต่ครับแล้วแต่หน้าร้านว่ามันเหลือ
อ๋อ
ได้
แล้วแต่ว่า
นะครับเพราะกองอำนวยการ
ลวกแป๊บเดียวครับ
ครับผม
เนี่ยจะเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่กรอบ
เอาพอดีใช้เนาะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการ
ครับ
หลายๆคนนะครับนะที่นะครับทำมา10 ปี 20 ปีก็ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่ไม่ได้เป็นหัวหน้าสักที
เนี่ยค่ะห่อ 20 บาท
20 บาทครับผม
นะครับก็ไม่ได้เสริมดวงเสริมบารมีห้ามจากเกณฑ์อะไรทั้งนั้นเลยเพราะเราต้องการจากกำลังแสดงของพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะครับคนที่เขารู้นะครับ
อันนี้ลวกทีละกิโลครับคุณพ่อค้า
ก็เรียนเชิญเลยครับมาเรียนเชิญเลยนะครับ
ทีละ 1โลโอเคครับผม
ว่า นะครับตอนนี้งานไม่เหงาแน่นอนนะครับนะ รับเชิญการแสดงการโชว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับด้าน
ตอนนี้เป็นน้ำอะไรเนี่ย
น้ำปรุงรสครับ
หน้าเวที
น้ำปรุงรส
นะครับนะ
สูตรพิเศษเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ใส่ไข่นะพิเศษ
ครับก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับนะหรือว่า21 นาฬิกานะครับก็จะทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบ
ใส่ไปกี่กระบวยแล้ว3 กระบวย
นะครับช่วงนี้
สามกระบวยสองกระบวยป่า
นะครับจะไปจับจ่ายใช้สอยครับ
ตอนนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
น้ำมันหมูครับ
ตอนนี้ร้านค้าของแม่
น้ำมันหมูอ๋อ
เจียวเองครับ
จ๊อกลงกันเต็ม
ทางร้านใช้เป็นน้ำมันหมู
แล้วนะครับพร้อมที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องจะเป็นว่าไม่ได้กินของอร่อยนะครับตีเลยนะครับนะราคาด้วยนะครับขอบคุณร้านค้าด้วยนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำให้งานประจำปีวัดโกก
นี่ถั่วงอกเขาลวกไว้แล้วนะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลย
ครับลวกแล้วครับลวกหมดแล้วครับ
นะครับผมตั้งแต่เด็กจนโตมาแต่ผมไม่เคยเห็นงานโกกากเล็กลงเลยครับที่จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับนะครับมาหัวแล้วนะครับนะใครหิวข้าวหรืออะไรก็คือข้างหน้าเลยถามผมว่า เรายังไงก็ต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับถวายเลยนะครับถวายแล้วนะครับหลวงพ่อปู่เนี่ยคือตัวแทนของการโลกไทยแถวชายแดนแถวแม่สอดแถวเพื่อนๆก็ถามทุกคนว่างานวันไหนวะจังหวัดเนี่ยนะครับเขารู้
ห่อละ20 ร้อนๆเลย
ทางร้านมีตะเกียบให้
ที่อยู่ในตัว
ใช่ค่ะมีตะเกียบ
แล้วก็มีเครื่องปรุง
เรา
ให้ มี
ให้
นะครับคนปวดแข้งคนขาเจ้าว่าของวัดโกรกป่า
เครื่องปรุงให้มีน้ำส้มหั่นให้ค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะ สูตรคุณยายนะคะ
เจ้าคณะตำบลพ่อเจ้าว่า
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็น รถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ TKS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม
นะครับนะแล้วก็อีกเดินทางเข้ามาปิดทองนะครับนะมากราบขอพร
สวัสดีครับเพื่อนณขณะนี้ผมอยู่ที่งานประจำปีวัดโกกาครับผม
นะครับ ท่านใดที่ มีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวแห้ง 20 บาทครับผม
นะครับนะ ทุกคนคุ้นตัวชาติอยู่แล้วนะครับใครเราเป็นพระป่าสายสว่างนะครับนะ
ห่อละ 20บาท เรามีเครื่องตามนี้เลย
ก็ประชาสัมพันธ์ ทางพระป่าสายสว่างด้วย นะครับ เป็นพระป่านะครับมาพระป่ากองใหม่นะครับกองใหม่เลยเพราะว่า
คุณแม่ค้ากำลังทำเลยคุณแม่ค้าสวัสดีครับผม
ถ้าวันปกติเนี่ยนะครับพระป่าสายสว่างเราจะไม่มีนะครับ
สวัสดีครับ คุณแม่ค้าขายวันไหนถึงวันไหนครับผม
เราจะมีเวลา นะครับ
ของหนูทำงานประจำค่ะหนูจะขายอยู่ตลาดนัดประจำเช้าวันอาทิตย์ที่วัดช่องลมค่ะ
งานประจำปีเท่านั้นนะครับนะเป็น พระป่า กองใหม่ๆนะครับมาสดๆเลยนะครับนะที่ตั้ง
ที่วัดช่องลม
เจ้าแม่กวนอิมค่ะ
มาให้นะครับแล้วก็เป็นกองพระป่าที่สูงที่สุดและก็
แล้วที่งานนี้ฮะ
งานนี้ขายตั้งแต่วันนี้ถึงจบงานเลยค่ะ
ยาวที่สุดด้วย นะครับ ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องอยากจะให้มาร่วมกัน
ถึงวันที่ 15ค่ะ
โอเค
สร้างร่วมกันต่อจ้ะ
พอดีเสียงทางวัดดังหน่อยเลยสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
นะครับ เพราะว่าพระป่ากองนี้เราไม่ได้ตั้งอยู่ทุกวันนะครับมันไม่ได้มีทุกวันนะครับ
อันนี้จะเป็นกากหมูเจี
โอเค
และเป็นพระป่าที่ช่วยเสริมดวงเสริมบารมีนะครับพระป่าสายสวรรค์นี่
อันนี้เป็นถั่ว คั่วเองเลยใช่ไหม
นะครับเพราะว่าเป็นพระป่าที่จะสูงขึ้นสูงขึ้น
เกี๊ยวทอดใหม่เลยนะ
นะครับใครดวงเขาดีทำงานหน้าที่การงานไม่ขยับนะครับไม่ขยื่นนะครับทำมา10 ปี 20 ปีก็ยังเป็นลูกน้องเขาอยู่ไม่ได้เป็นหัวหน้าสักที
20บาทครับผม
นะครับก็มาต่อจากพระป่าสายสวรรค์นะครับมาร่วมกันบริจาคพระป่าสายสวรรค์นะครับเพราะพระป่ากองเนี่ยนะครับจะขยับขึ้นทุกวันทุกวันนะครับนะไม่มีการลดถอยหลังลงมานะครับนะจะขยับขึ้นออกนะครับมาติดกันนะครับมาถวายปัจจัยให้หลวงพ่อคูณให้เสริมดวงเสริมวันราคาห้ามจากเกณฑ์อะไรทั้งนั้นเลยเพราะเราต้องการจากกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะครับนะ
โอเค อันนี้ลวกทีละกิโลครับคุณพ่อค้า
ก็รู้ว่าทุกคนเดินทาง มาอยู่ในเนื้องานบุญแห่งนี้
ทีละ1 โลโอเคครับผม
นะครับ เป็นคนที่ศรัทธาองค์หลวงพ่อปู่นะครับในองค์หลวงพ่อปู่เคารพในองค์หลวงพ่อปู่นะครับ
ใช้เวลานานไหมฮะ แป๊บเดียวนะฮะเพราะว่าน้ำเราเดือดมาก
แล้วก็รักในองค์หลวงพ่อปู่วัดโกกากถึงได้เดินทางมานะครับต้องบอกว่า
เดือดกว่าน้ำก็พ่อค้านะฮะ
ไม่ใช่ง่ายๆนะครับมันจะเดินทางมาโกกากนะครับมา อยู่วัดเมืองชายแดนนะครับมารถก็ติดนะครับคนก็นะครับนะเอาเรียนเชิญเลยครับนะเรียนเชิญเลยนะครับประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้ท่านไม่เหงาแน่นอนนะครับนะรับเชิญการแสดงการโชว์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับด้านหน้าเวที
ตอนนี้เป็นน้ำอะไรเนี่ย น้ำปรุงรส
นะครับนะ
สูตรพิเศษเลยใช่ไหมฮะ ใส่ไข่นะพิเศษ
นะครับก็ประมาณ3 ทุ่มนะครับนะหรือว่า 21 นาฬิกานะครับก็จะทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบ
ใส่ไปกี่กระบวยแล้ว3 กระบวย
นะครับช่วงนี้นะครับจะเดินจับจ่ายใช้สอยครับตอนนี้ร้านค้าของแม่ชอบมาลงกันเต็ม
ตอนนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย น้ำมันหมูอ๋อทางร้านใช้เป็นน้ำมันหมู
แล้วนะครับนะพร้อมที่จะบริการพ่อแม่พี่น้องไม่เป็นว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับนะการได้กินของอร่อยนะครับมาแล้วโอกาสนี่นะครับมาการันตีเลยนะครับนะทางมานะครับได้รับประทานอาหารอร่อยๆนะครับขอบคุณร้านค้าด้วยนะครับขอบคุณร้านค้าด้วยนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับทำให้งานประจำปีวัดโกกาก
นี่ถั่วงอกเขาลวกไว้แล้วนะฮะ
ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นทุกปีเลยนะครับผมตั้งแต่เด็กจนโตมาแต่ผมไม่เคยเห็นงานโกกากเล็กลงเลยครับที่จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับนะครับนะ ไม่รู้จะใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับมาในปีข้างหน้าและในปีต่อไป แต่ยังไงก็ต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับเพราะพ่อแม่พี่น้องที่ต่างทุกคนนะครับนะงานกันนะครับนะแถวชายแดนไปแถวแม่สอดแถวเพื่อนๆก็ถามทุกคนว่างานวันไหนวะจังหวัดเนี่ยนะครับเขารู้บางทีรู้ว่าเราอีกบางทีเห็นป้ายหลวงพ่อปู่ นัดจากครอบครัวนัดจากทางญาติๆมาพร้อมกันนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันดีอีกหนึ่งวันงานนะครับนะที่ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับนะได้รวมตัวครอบครัวแล้วก็มาเที่ยวงานใหญ่ๆนี้แล้วแต่ก็ได้ทำบุญกับองค์หลวงพ่อปู่พานะครับเพราะว่าสมัยนี้มันมีโซเชียลนะครับของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละนะครับของคุณหนูๆน้องๆนะครับเพื่อนๆที่ช่วยกันแชร์ช่วยกันโพสต์นะครับแล้วก็ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับนะทำให้คนอยากรู้ว่าอ๋อประวัติหลวงพ่อปู่เป็นมาอย่างนี้นี่เองนะครับนะเกิดจากโรคระบาดตาแดงคนเอาแว่นมาถวายเอาทองมาปิดหลวงพ่อปู่
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับผม
นะครับนะครับหลวงปู่กลับของเราก็เลยเอาแว่นมาใส่ให้หลวงพ่อปู่จะได้คนไม่ไปปิดตาให้หลวงพ่อปู่นะครับนะก็เป็นที่มานะครับแต่ก็ที่แน่ๆนะครับนะคือท่านช่วยรักษาโรคปัดเป่าโรคภัยระบาดของจังหวัดสมุทรสาครนะโรคตาแดงเมื่อก่อนเรา ทางการแพทย์เนี่ยยังไม่เจริญนะครับนะคุณหมอก็ยังน้อยนะครับพยาบาลก็ยังน้อย นะครับนะการรักษาก็ไม่ได้ดีเหมือนปัจจุบันนี้นะครับนะก็เลยต้องมาอาศัยขอพรหลวงพ่อปู่มาอาศัยให้หลวงพ่อปู่ช่วยนะครับให้ถวายแว่นให้หลวงพ่อปู่ก็เชิญได้นะครับนะทางด้านหน้า นะครับด้านในพระอุโบสถนะครับเรามีให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ไปเช่าบูชาแล้วก็ถวายเลยนะครับถวายแว่นหลวงพ่อปู่เนี่ยคือตัวแทนของการโรคภัยไข้เจ็บนะครับจะได้ไม่มาเบียดเบียนเรา นะครับนะเพราะทุกคนก็รู้กันอยู่ว่าหลวงพ่อปู่เราเนี่ยนะครับนำปัดเป่านะครับโรคตาแดงนะครับนะให้ชาวสมุทรสาครนะครับไม่ต้องมาเป็นโรคระบาดก็เลยถึงต้องมีแว่นใส่ ก็เลยแว่นตาเนี่ยแหละนะครับเป็นตัวแทนของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับนะให้หลวงพ่อปู่ช่วยปัดเป่าให้ นะครับบางท่านไปหาหมอนะครับเวียนหัวโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่อยู่ในตัวเรา
ทางร้านมีตะเกียบให้ แล้วก็มีเครื่องปรุงให้
นะครับปวดหัวแข้งปวดขา
โอเค
นะครับก็ถวายแว่นให้หลวงพ่อปู่นะนะครับเป็นตัวแทนบอกหลวงพ่อปู่ว่าเรานะครับสุขภาพดีอยู่แล้วแต่อยากถวายแว่นให้หลวงพ่อปู่ว่าก็ได้นะครับนะก็เพื่อจะได้เราจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปแว่นมาถวายขอให้ลูกมีสุขภาพดีๆนะครับเราจะได้ทำมาหากินอย่างคล่องแคล่วว่องไวจะได้เงินเยอะกว่าคนอื่นเขานะครับตื่นมาไม่เวียนหัวนะครับมาทำการค้าขายทำโรงงานไม่ปวดแข้งปวดขาไม่ปวดตัวนะครับแต่ยังไม่มีกุญแจเข้าบ้านด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะไม่มีกุญแจกลับบ้านนะครับกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็มารับไปนะครับใครจะ
ถั่วงอกนี่ลวกทีละกี่ขีดนะเนี่ย
มีอะไรประชาสัมพันธ์เข้ามาที่กองอำนวยการ
แล้วแต่ครับแล้วแต่หน้าร้านว่ามันเหลือ
อ๋อ
ได้
แล้วแต่ว่า
นะครับเพราะกองอำนวยการ
ลวกแป๊บเดียวครับ
ครับผม
เนี่ยจะเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์อยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่กรอบ
เอาพอดีใช้เนาะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ
ครับ
บอกบุญไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้านค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟ
อันนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหมฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ใช้ได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวทิ้งไว้มันก็จะพอดีเนาะ
นะครับนะก็
ครับ
มาก็จะมาบอกนะครับหลายๆคนนะครับนะที่เป็นหน่วยประชาสัมพันธ์ของเราตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่หลายคนนะครับนะก็จะช่วยกันหลวงพ่อปู่นะครับนะช่วยถวายเสียงให้หลวงพ่อปู่นะครับที่เป็นงานโบสถนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนะพี่ๆนาๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับนะที่ ให้ผมนะครับ ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับมาได้มาถวายเสียงหลวงพ่อปู่ด้วยนะครับนะด้วยนะครับมาฝากผมไปด้วยแล้วกันนะครับมาได้ยินเสียงผมประชาสัมพันธ์ก็จะได้เดินทางมา กราบนมัสการหลวงพ่อปู่กันเยอะๆนะครับมาจริงๆแล้วเขามีประชาสัมพันธ์ไว้เนี่ยนะครับมาเพื่อจะให้บอกบุญเอาโบสถเป็นยังไง นะครับถวายปัจจัยปัจจุปัจจัยให้หลวงพ่อปู่เนี่ยใครมาถวายได้ทำถูกนะครับมาทำถูกแล้วก็ไม่ติดขัดนะครับนะหรือว่าไม่สะดวกไม่เข้าใจก็เดินมาถามได้นี่คือหน้าที่ของประชาสัมพันธ์เพื่อจะประชาสัมพันธ์บอกพ่อแม่พี่น้องวัตถุมงคลของเราก็มีนะครับทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับรุ่นที่หายากอะไรนะครับบางท่านเนี่ยเขามี02มี14บางท่านเขาไม่ได้แขวนนะครับลูกหลานไม่มีลูกหลานได้ดีหมดแล้วหรือว่าลูกหลานมีแล้วเขาเข้ามาถวายหลวงพ่อปู่ให้คนรุ่นใหม่นะครับเด็กใหม่ว่าเอามาฝากวัดได้นะ อย่างนั้นไม่ได้นะครับนะก็มาถวายให้วัดเนี่ยจะถวายเป็นปัจจัย นะครับมันก็จะไม่มีปัจจัยเยอะนะครับก็ต้องใช้ก็เลยถวายเป็นเหรียญเนี่ยนะครับให้คนมาเช่าต่อคนที่มีปัจจัยเขาก็จะเข้าไปปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องมาเช่าบูชาเนี่ยก็ถวายให้หลวงพ่อปู่สร้างพระอุโบสถนี่นะครับนะว่าทำไมถึงมีเหรียญเก่าๆมาให้ดูให้เห็นกันนะครับบางท่านไม่มีปัจจัยจะเช่าหรอกแต่เดินไปยืนดูไปยืนมองก็ถือว่าเป็นนะเป็นบุญวาสนาของเราแล้วนะครับผมเองประชาสัมพันธ์ผมยังไม่มีแขวนเลย <laughs> ต้องแขวนรุ่นใหม่ๆอะไรที่เป็นหลวงพ่อปู่ผมโอเคหมดนะครับ นะอย่างล่าสุดนี่นะครับงานศพนะครับนะของคุณแม่นะครับนะพี่หมูนะครับนะพี่หมูพี่หมีเนี่ยนะครับนะครัวลุงหมูนะครับเมืองทองเนี่ยเพราะว่า มีพระสมเด็จนะครับรุ่นหนึ่งนะครับนะ34ยังไงเนี่ยนะครับนะก็เผาไม่ไหม้นะครับไม่รู้ว่าใครนะครับไม่รู้ว่าติดไปกับตัวคุณแม่นะครับเผาไม่ไหม้เลยนะครับนะ นะครับนี่ก็มีรูปให้อยู่นะครับนะพี่หมูแกมาติดพี่หมีแกมาติดอยู่
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณด้วยนะครับพี่ๆนะครับนะที่เดินทางมาช่วยกันดูแลนะครับนะทางวัดนะครับแล้วก็มาช่วยกันทำบุญด้วยนะครับนะ
20 บาทเลยค่ะ ห่อละ 20ค่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณเลยค่ะอร่อยไม่ต้องปรุงกันเลยจ้า
มีหลายหน่วยงานนะครับมีหลายหน่วยงานที่เดินทางมานะอย่างหนึ่งอย่างพี่กรมเจ้าท่าเนี่ยเขามาช่วยดูแลเรื่องทางเรือทางน้ำให้เราด้วย นะครับนะแล้วก็ยังมาช่วยงานข้างบนด้วยมาไหว้หลวงพ่อปู่มาถวายปัจจัยด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆที่เลยนะครับมาผลัดเปลี่ยนกันมาเลยนะไม่ใช่ว่ามาแล้วก็หายไปนะครับเขาผลัดเปลี่ยนเลยนะเขาลอยเรือไว้กลางแม่น้ำเลย
แห้งโบราณ20 บาทเลยค่ะตัวเอง
นะครับเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นนี่พร้อมที่จะช่วยนะครับพร้อมที่จะดูแลนะครับนะให้กับพ่อแม่พี่น้องบางทีผอ.ท่านก็มาเองนะครับมาเองเลยนะทางกรมเจ้าท่านะครับก็ขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหนท่านมาช่วยกันทุกปีเลยนะครับเรื่องกรมเจ้าท่านะแล้วก็ขอบคุณพี่ๆจราจรนะครับตำรวจนะครับสพสมุทรสาครด้วย
สั่งได้เลยค่ะ ห่อละ 20 เลย เรียกกี่ห่อดี
นะครับแล้วก็เดินทางมาช่วยโบกรถโบกอะไรนะครับขอขอบคุณนะครับนักชมรมหอยพิมพ์นะครับนักศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อปู่วัดโกกานะครับตอนนี้ก็จะช่วยกันโบกรถอยู่นะครับให้มาข้างในนะครับวันนี้ไม่ถึงวันงานนะครับรถแน่นแล้วรถเยอะแล้วนะครับ ครับ ในครัวเลยครับใครทานอยากทานข้าวเชิญในครัวเลยนะครับนะเราก็มีเจ้าภาพมาบริจาคให้อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนะแม่กาลเกตกาละแมแม่กาลเกตเขาก็มาเอาข้าวสารมาถวายไว้ให้นะครับนะถวายหลวงพ่อปู่เอาไว้ให้ในครัวแล้วนะครับนะใครหิวข้าวหรืออะไรก็เชิญนะครับอย่างที่เขาถามผมว่าเดินทางมาไกลหิวข้าวทำไงครับนะครับร้านค้าเยอะ นะครับมานะครับเชิญเลยนะครับนะเดี๋ยวฝากไมค์สายสวรรค์นะครับให้พี่นะครับสุธีเสียงหล่อนะครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับนะนี่ยังไม่ถึงวันงานเลยก็ยังเดี๋ยวก็อาราธนาว่าภารกิจก็รีบเดินทางมาช่วยหลวงพ่อปู่กันเลยนะครับยังไงขอขอบคุณพี่สุธีด้วยเสียงหล่อครับ
20 เลยค่ะทุกห่อเลยค่ะห่อละ 20 บาทค่ะตัวเอง ร้อนๆเลยค่ะได้ค่ะ
ขอบคุณจ้าเอาละ เหมือนเดิมครับ ขอบคุณ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องจ๋า ปีใหม่ปีนี้นะจ๊ะผมขออ้างอิงบารมีหลวงพ่อปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อปู่ผู้เรืองฤทธิ์นะ ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนะ ที่มาวันนี้จงพบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยบารมีของหลวงพ่อปู่ ให้หลวงพ่อปู่ขอ ให้รวยรวยไม่เจ็บไม่จนกันทุกคนนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยครับในปีใหม่ปีนี้
คุณแม่ค้ารบกวนฝากร้านอีกทีครับผม
วิสุทธิคุณ
หนูจะขายนะคะฝากร้านด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณนะคะสูตรคุณยายนะคะ ขายที่ งานวัดโกกากนะคะ วันที่5ถึง15นะคะ ขายตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ แต่ถ้าเกิดขายประจำจะขายอยู่นัดวัดช่องลมนะคะนัดเช้าที่เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ขายตั้งแต่ตี 5ถึง3โมงเช้าค่ะขายนัดเช้า
วัดช่องลมท่าฉลอมนะ
ใช่ค่ะวัดช่องลมท่าฉลอม
โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับผม
มาแล้ว
ค่ะ
ก็จัดให้คือไม่ใช่อะไรครับหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าว่า นะท่านอยากจะสร้าง อุโบสถ
ถ้าลูกค้าสนใจต่อรถห้องเย็นรถ food truck งานซ่อมงานแอร์ครับ อยู่โซนเอกชัยบางบอนครับ วิ่งเข้ามาที่ TPS Service Garage ได้เลยครับ
มาดูกันครับผม